ครับ ไปประกบด้านข้างครับประกบด้านข้าง เราเจอแล้วนะครับพบคนตัวเก่งหนึ่งอัตรานะครับ
ขามันสั้นไปหน่อย ไม่ใช่ที่ฝ่ายมันสั้นติดขา
<laughs> อ่าครับ
ต้องไปปรับปรุงหน่อย ต้องมีเวอร์ชันขายาวกับเวอร์ชันขาสั้น
ครับ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ขาสั้นไป
ขาสั้นไปหน่อย รู้สึกวิ่งสบายกว่าปั่นไหมครับอาจารย์
วิ่งสนุกกว่าวิ่งสบายกว่าเพราะว่าขาผมยาวไปหน่อย
อ่า
แต่เหมาะกับเด็กก็ผมว่าเหมาะกับเด็ก
ครอบครัว นะครับ อาจารย์ก็อาจจะดูเกร็งๆไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ
ขึ้นเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปเทียบท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อาจารย์น่าจะปั่นไปถึงโป๊ะเรือกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์ขึ้นโป๊ะเรือกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมตัวสูงหรือขายาวนะครับก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าก็ได้อยู่นะครับ
เปลี่ยนมาพายคายักได้ครับผม
ใช่ถ้าเรามีปัญหาว่าขาเรายาวเราก็มาพายคายักนะครับเพราะว่าคายักเนี่ยยืดขาได้ยาวๆเลยครับคุณผู้ชมครับ พายได้สนุกสนานครับโอเคครับเรามาถึงโป๊ะเรือกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ขึ้นเรือกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ ครับก็ขอบคุณพี่บอยของเรานะครับ ช่วยพายเรามาถึงฝั่งนะครับผมส่งเราถึงฝั่งฝันนะครับ
ได้ไหมเนี่ย ถูกไหม
อาจารย์ครับมีวิธีแก้ปัญหาแล้วครับถ้าเราขายาวเนี่ยเรามาพายคายักครับอาจารย์
โอเค อ๋อได้เลย
เดี๋ยวจะปรับให้ครับ
ติดแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยสนุกดี
ครับ
นี่อันนี้เรือผมนะ
ครับ อาจารย์เหมือนจะบอกอะไรหรือเปล่าครับเรือของอาจารย์นะครับลำนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับผม
เฮ้ย อ๋อมันออกไปแล้วงวดนี้ไหม15
15เพิ่งออกไปงวดล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น
ช้าไปหน่อย
ข้ามนะครับอันนี้ไม่นับนะครับคุณผู้ชมครับ
สนุกไหม โอเค
โอ้ยมีหอบเหมือนกัน
เหมาะกับเด็กหน่อยนะผมว่าขายาวดีไหมพี่พายเรือ
สนุกดิ
พี่แต่พายเรือ
โอ้ได้ออกแรงข้อมือ
ครับ
มีแต่ออกแรงขาอย่างเดียว
ก็ เราพายได้รอบๆบึงเลยนะครับเราสามารถพายลอดสะพานก็ได้นะครับถ้าน้ำลดนะครับคุณผู้ชม
ลอดสะพานได้แต่ว่าเรือลอดสะพานไม่ได้
เรือน่าจะลอดไม่ได้นะครับต้องดูระดับน้ำกันดีๆนะครับ
โอ้บรรยากาศดีนะ เรามาทดลองก็ดูเห็นปัญหานิดหน่อยเช่นขาติด
ครับ
แล้วก็ลงขอบมันโดนนิดหน่อยนะ
ครับ
ลงขอบลงขานะผู้ใหญ่อาจจะไปพายเรือแทน
ครับ
น้ำไม่ตกแล้วมีปัญหาไหมเนี่ยคุณภาพน้ำพอได้ไหม
ไม่มีคุณภาพน้ำครับ เราเก็บมา2 สัปดาห์แล้วครับท่านผู้ว่าครับ
คุณภาพน้ำตรวจเป็นไงบ้าง
คุณภาพน้ำผ่านตามมาตรฐานครับเทียบเท่ากับศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนครับผม
อ๋อใกล้เคียงกันนะอ๋อดี
ครับผมเท่ากันเลยครับท่านครับ
ได้เลยนะ
ครับท่านเพราะท่านสำนักประสานสำนักระบายน้ำมาเก็บ
แต่ก็ไม่ควรลงไปว่ายนะ
ไม่มีครับ
ไม่ควรลงไปว่าย
น้ำที่นี่ลึกประมาณกี่เมตรเหรอครับ
ท่านลุงทวีประมาณกี่เมตรอะห้องน้ำ ครับ
อ๋อ
พอชลบุรีแล้วดูแลสวน
กี่เมตรนะ ลึกประมาณ2 เมตร
อ๋อลึก2
อ๋อก็ไม่ลึกเท่าไหร่
เมตรนะครับโอเค ก็ถ้าไม่จำเป็นเราก็คงไม่ลงไปว่ายน้ำกันอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
2 เมตรเนี่ยคนว่ายน้ำไม่เป็นก็ เป็นปัญหากันนะ
แต่ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น
เป็นไงสองสาว
เสื้อชูชีพก็จำเป็นมากนะครับคุณผู้ชมครับ
สองสาวที่น่าจะขนาดมาตรฐานอ่ะได้
ครับ
ขาติดไหมนะพลอย สบายนะ สนุกไหม
เรามาดูการขึ้นเรือกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เหนื่อยไหม วิ่งดีกว่า
โรแมนติกเนาะ
ก่อนไปทำงานแปลก
เอาทีรถไปทำงาน
ครับ
โอ้ยเรือเมาแล้ว
แล้วพอเราขึ้นจากเรือนะครับเราก็คืนเสื้อชูชีพกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ใจดีนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากครับ อย่าลืมนะครับชาวสวนลุมแล้วก็ใกล้เคียง
เหรอเนี่ย ถ่ายสารคดี โอเคดีนะ เชิญครับ
เยี่ยม
อาลีเป็นสปอนเซอร์
ทำเสื้อให้ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับกับที่โป๊ะเรือเป็ดนะครับที่สวนลุมพินีนะครับ
โอเคครับ
บริเวณฝั่งตรงข้ามห้องสมุดประชาชนนะครับ
แล้ววันนี้มาใช้ได้ยังเนี่ยขอบคุณนะครับน้อง วันนี้มาใช้ได้ยัง
ได้ครับ ได้ครับ วันนี้เริ่มวันนี้เลยครับ
ก็มาด้วยความระวังนะต้องใส่แล้วต้องรับคำ feedback แต่ว่าเยอะอาจจะมีกำหนดเวลามั้ง ชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ว่าคืนทำไง ไปตาม
เพราะเราจะมีเรือยางที่คอย survey
มีเรือยางที่มีโอ้มีนั่นมาช่วยด้วยมีเพื่อนมาตื่นเต้นมาช่วยดู
ชั่วโมงนึง
เมื่อกี้มันลึกอยู่ดีปลากระโดด
ปลากระโดดนะ
ปลากระโดดหรือโดน
ปลามันตื่นนะครับเวลาปก
เอาเหรอ